อะไรอ่ะ เปิดเลยมือเลย เปิดเลยโอ้โห
พี่นุช
ชื่อเล่นชื่อเป้าอะครับ
ชื่อจริงอ่า ชื่อจริงนะคะพี่
สายัน
สายันนะคะ
ครับ
นามสกุลอะไรคะ
ทองติดครับ
ฮะ
ทองติด
คลอง
ทองทองทหารออ่างงองู
ทองทองเนาะทอง
ทองติด ติด
ติด
ติดครับต่อเต่าสลีดอเด็ก
ติด อ่ะโอเค ไปหมดแล้วมั้ง ได้ไหมพี่โอ้เต็มเลย โอ้ เยอะไหมพี่
เยอะครับ
วิ่งหมดแล้ว
วิ่งไปหมด เอาออกแล้วครับ
อันนี้ใช่ของที่เรามาวางไว้ไหมพี่
ใช่
เนาะ
มันเป็นเป็นอย่างนี้แหละครับที่นี้เขาก็
โอเคค่ะ
ทีมงานน่าจะเอาออกไปก่อนแล้วครับ
ลองดูอันนี้ เหม็น ถึงมันกัดไปก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
น่าจะอยู่แถวใต้นี้ อ๋อพี่เป็นคนทำทำถนน โอ้โหวิ่งแบบไม่กลัวเราเลยอ่ะ
เอาไป
วิ่งแบบไม่กลัวเราเลยอ่ะ พี่ขาเท่าที่เราแบบมานั่งรอที่จะขนสินค้าตรงเนี้ยแล้วเรานั่งสังเกตเห็นเนี่ยหนูจำนวนใต้สะพานเนี่ยเยอะขนาดไหนคะ
เยอะมากเลยครับ
เยอะขนาดไหนเท่าที่พี่เห็นแบบ นั่งมองแล้วเป็นยังไง
เยอะ เยอะมากเลยครับ
วิ่งกันเต็มไปหมดนี้เลยไหม
วิ่ง ใช่ครับ
โอ้คิดว่าถึงประมาณสักกี่ตัวได้เอาประเมินสายตาเราเลย
มันเยอะครับผม
บอกไม่ถูกเลยใช่ไหม
บอกไม่ถูกเลย
โอเคแล้วเท่าที่เราแบบเคยเจอมาไปทำงานหรืออะไรเงี้ยเคยเห็นสถานที่ไหนที่แบบหนูเยอะขนาดนี้ไหม
ยังไม่เยอะขนาดนี้เลยครับ
โอ้
ตรงนี้เยอะมาก
เยอะมากแล้วของที่เราเอามาวางไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเตรียมที่จะขนเนี่ย เราจะไปขนยังไงอะพี่จะขนได้ไหมใช้มือขนได้ไหมพี่เพราะหนูเยอะขนาดเนี้ย
ต้องเอารถมายก
อ่า
ตอนนี้รอรถยัง
ตอนนี้รอรถมายกอยู่นะ
ครับ
แล้วเท่าที่เราดูเนี่ยคือเราเราทราบไหมว่าทำไมหนูมันเยอะขนาดนี้มีคนมาให้อาหารไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ทราบมาก่อนครับ
ไม่ทราบมาก่อนเลย
ครับ
ค่ะแล้วของที่เอามาวางไว้เนี่ยคือของหน่วยงานเนี่ยเรากลัวว่ามันจะพังเสียหายไหมอะเพราะว่าหนูเยอะอะเขาจะมากัดอะไรไหมอะเท่าที่เราดูแล้วอะ มันเป็นถุงอะไร
คนที่มาวางน่าจะไม่รู้ว่ามีหนู
อ่า
มัน เออ มันก็คงไม่เสียหายอะครับเพราะว่า
อืม
มันไม่ใช่อาหาร
อ่าเขาเพิ่งมาวางด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมาวางด้วย
มันเป็นอะไรพี่ที่ที่วางอยู่
เป็นยางยางมะตอยที่จะทำขนม
อ๋อยางทำทำขนม
ครับ
อ่าหนูคงไม่กินไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
แบบนี่ลงมายืนตรงนี้นี่แหยงไหม มีความรู้สึกกังวลกลัวไหม
ไม่หรอกครับ
อืม แล้วจะทำยังไงแล้วเราคิดว่าควรหน่วยงานควรทำยังไงกับพื้นที่บริเวณนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยที่หนูเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
ต้อง
ยัง
ต้องให้คนที่ไม่ควรมาให้อาหารไหมหรือว่ายังไง
ก็ต้อง ถ้าจะโยกย้ายเขามันจะได้ไหม
อืมโยกย้ายหนู เออ
น่าจะน่าจะ ยากเนาะ
อยาก หรือไม่ก็ไม่ให้อาหารน่าจะดีกว่าไหม
ถ้าไม่ให้อาหาร ก็
โอเค
มัน
โอเคไม่เป็นไร
ตอบยากเหมือนกันครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรก็คือ แล้วก่อนหน้านี้เห็นคนมาให้อาหารหรือว่า ไม่ยังไม่เห็นนะที่เรามานั่ง แล้วของที่เราไปหยิบตรงนั้นถ้าเราไปหยิบอะ ที่จะกลัวไหม อ๋อ อ๋อ ตอนลง ที่เป็นคนแบบนั้นแบบว่าตอนถอยหลังเลย เนาะ โอ้โหวันเยอะมากเลย แล้วมีคนเขามาให้อาหาร อันนั้นอันนั้นเราพอยกได้ สามารถใช้มือยกได้ไหม หรือว่ามันต้องใช้รถ อ๋อ แต่เดี๋ยวรถมายกแล้ว อ๋อ มันเป็น อ๋อ เขาต้อง
ดูแลให้หนูดีๆเขาก็เปลี่ยนได้
เขาเอาไปคลองห้า
เขาเอาไปทำงานได้
ไปคลองห้าเสร็จปุ๊บ ทีหลังก็อยู่สารยา
คุณลุงค่ะขอสอบถามหน่อยในฐานะที่คุณลุงอยู่ใกล้ๆสะพานพระรามสี่นี่เลยเนาะเออปัญหาเรื่องหนูที่ใต้สะพานเนี่ยที่เราเห็นมาเนี่ยคือมันเป็นยังไงบ้างคะคุณลุงแล้วมีมานานหรือยัง
ครับผม ก็มันมีมานานแล้วครับ มีมีต้องมีที่มันว่างเปล่าอยู่อะพูดง่ายๆอะเพราะที่เมื่อก่อนที่ว่างเปล่าใช่ไหมแล้วทีนี้มันหนูมันมันก็ก่อขึ้นเรื่อยๆอะ
อืม
มันก็ออกลูกออกหลานมันมาตามปกติของเขาอะ
เท่าที่คุณลุงดูหรือว่าชาวบ้านมาพูดกันนี่มันกี่ตัวได้คะคุณลุงคะ
ก็เยอะฮะเขา กองทัพของหนูอะพูดง่ายๆดีกว่า
เมื่อกี้หนูเดินไปนี่คือหนู
วิ่งให้เจียวจ้าวใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
สวนสนามอ่ะ
เรียกว่าสวนสนามได้เลย
ครับผม
ค่ะแล้วมีหน่วยงานไหนเขาเข้ามาแก้ไขปัญหาไหมคะ
ก็ ก็คือเทศบาลเขามา เทศบาลเขามาเขาเขามาเห็นเขาเขาถึงเอาป้ายมาปัก
อ่า
ได้ประมาณสามสี่เดือนนะนะแล้วเอาดินมาถม
ค่ะ
ดินมาถมอุดหมดให้เสมอเลย
ค่ะ
มันก็ยังมีอยู่
อืม เดินไปตอนนี้คือหนูก็ยังชุกชุมไปหมดเลย
อ่ามันก็ออกลูกออกหลานมาก็มันก็ขึ้นมาอีกอ่ะเพราะโพรงมันอยู่ใต้คอสะพานเนี่ย
อ๋อมันมีโพรง
โพรงมันอยู่ที่ไอ้นั่นสะพานน่ะหม้อสะพานน่ะ
อ่าค่ะ แล้วอย่างบ้าอย่างร้านเราอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใกล้ๆมันอย่างเงี้ยมัน
มัน
เอ่อส่งผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
มันมันก็มีบ้างเละลอดลอดเล็ดเข้ามานะเพราะมันวิ่งมากลางคืนรถไม่ค่อยมีอ่ะ มันวิ่งมาทางเราเราก็กำจัดมันอยู่แล้ว
อืม
เราดักอยู่แล้ว
อ่าก็มีมีที่มา
อ่ามันมี
วิ่งมาตอนกลางคืนดึกๆคือรถถึงมีข้ามถนนกันมาเลย
อ่าครับ ครับผม
มากันเป็นกองทัพไหมคะ
ไม่ไม่มาตัวสองตัวบางทีมันก็เห็นเนี่ยนะ ตัวสองตัวเราก็กำจัดถ้าอยู่ข้างๆนี่เราก็ วางยาเลย
ค่ะ
บล็อกกาวดักหนูอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเออเห็นบอกว่ามีคนที่เขาเอาอาหารมาให้ด้วยเหรอคะ
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีสมัยก่อนมันมีอยู่
แต่ตอนนี้หนูยังเห็นมีผัก
ก็มีผักกับพวกเด็กเร่ร่อนน่ะ
อ๋อผักให้หนูกิน
ที่ที่ ที่เขานอนตามใต้สะพานน่ะ
อ่า
เขาเขาก็ไปเก็บผักเศษผักมานะ นั่นแหละ
แล้วก็มาให้หนูกิน
ครับผม
มันก็เลยทำให้ประชากรหนูเนี่ยยังเยอะอยู่
มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อยากจะประชาสัมพันธ์อะไรไหมขอให้หน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือไหม
ก็ขอให้ทางเทศบาลน่ะเขามาดูแลมาจัดการระบบ ของหนูอ่ะคือว่าทำยังไงที่จะปราบมันได้อ่ะ พวกนี้มันมันจะแพร่เชื้อด้วยนะ เชื้อมันก็
โอ้
ครับผม